ก็สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วผมนพพล MultiX ฝั่งนี้นี่ว่า MultiX นะครับผมฝั่งนี้นะครับผม คราวนี้เราจะมาลองดูเจ้าตัว Full Pallet นะครับผมจะเป็น เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลย เป็นตัวเหมือน hand pallet นะครับรถลากพาเลท ยกสูงได้ประมาณนี้ ยกขึ้นยกลงโดยไฟฟ้านะครับผมเราเดินตามนะครับผม วันนี้เราจะมายกเจ้าตัว พาเลทที่อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับเพื่อเคลื่อนย้ายนะครับผม ตัวนี้ก็จะเหมาะในโรงงานนะครับผม นี่เลยเสียบเข้าไปเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ยกขึ้น ลอยหน่อยนึงนะครับผมแล้วก็ลากไป ผมจะพาเข้าไปช่องตรงกลางนะครับผม นี่ครับจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะโค้งจอดนะครับ นี่จะเน้นลากกับพื้นซะส่วนใหญ่นะผมแต่ถ้ายกสูงก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โอเค เป็นรุ่นประมาณนี้ เจ้าตัว Full Hand Pallet ของเรา จะมีเซ็นเซอร์เล็กน้อยนะครับ ความเร็วแรงอยู่ที่มือเรานะครับผมอย่างนี้เดินแรงได้เลยนะครับ ถอยหลังงี้ นี่ครับผมจะเป็นตัว Full Hand Pallet นะครับผม ยกขึ้นยกลงเดินหน้าถอยหลังเป็นระบบไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับผมยังไงวันนี้ผมครับนพพล MultiX ก็ลาไปก่อนครับผมเดี๋ยวเราก็จะมารีวิว ของจริงสถานที่จริงกันเหมือนเดิมนะครับผมคอนเซปต์เราครับผม MultiX ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ